นี่เป็นครั้งแรกที่เคทบินไปมาเก๊าเพื่อดูโชว์นี้โดยเฉพาะ และต้องบอกเลยว่าน้ำตาคลอตั้งแต่ฉากเปิดเพราะว่ามันดีมากจริงๆสำหรับทริปนี้เคทมาพัก
สำหรับ
หนึ่ง คืน สอง วันและได้มาพักที่ City of Dreams และเคทก็ได้มีโอกาสไปทัวร์หลังเวทีเพื่อชมเบื้องหลังการแสดง House of Dancing Water ด้วย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากๆ ได้เห็น prop ต่างๆ ที่ใช้ในการแสดง และได้เห็นทีมงานที่ทุ่มเทและมีความสามารถที่จะทำให้การแสดงนี้ยิ่งใหญ่และดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวสำหรับการแสดงซึ่งโชว์นี้มีธีมเกี่ยวกับน้ำเคทจึงเลือกชุดที่เข้ากับธีมได้อย่างลงตัว เคทตื่นเต้นมากๆตั้งแต่ยังไม่เริ่มแสดงเพราะนักแสดงเขามีการมาตอบโต้ใกล้ชิดกับผู้ชม ฉากเปิดทำให้ขนลุกเลยนักแสดงเหมือนชนเผ่าที่หลุดออกมาจากใต้ทะเลจริงๆ ทั้งนักแสดงที่หายไปในน้ำกับ prop ที่ผุดขึ้นมาจากน้ำรวมถึงทักษะที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงแต่ละคนทำให้เคทอ้าปากค้างแล้วตะลึงแทบตลอดทั้งโชว์ เป็นโชว์ที่ถ้าได้มาดูจะไม่อยากกระพริบตาเลยเพราะไม่อยากพลาดแม้แต่ฉากเดียว เคทประทับใจมากๆ มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ แนะนำให้ทุกคนมาดู วันถัดมาเรามาทานอาหารเช้าที่แกรนด์ไฮแอทแล้วขอบอกเลยว่ามันอร่อยสมคำร่ำลือทุกอย่าง ก่อนเช็คเอาท์เราไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมและชมงานศิลปะ มีผลงานของศิลปินชื่อดังให้ชมมากมาย แล้วเราก็ถ่ายรูปกันเยอะมากๆ เคทถ่ายรูปไปทั่วเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวไม่ไกลจากไทยแนะนำให้มาที่นี่เพื่อพักผ่อนมาทานอาหารอร่อยๆ และชมโชว์ดีๆอย่าง House of Dancing Water ที่มาเก๊ากันค่ะ